อ่าเซเว่นพี่ว่ามาดูแซนด์วิชก่อนพี่ว่ามาดูแซนด์วิชก่อน นี่เป็น
แซนด์วิชอะหนูหนูกินออฟฟิศอะตอนตอนว่าไปโรงเรียนอะตอนแม่ถ่ายรูปอะ
ค่ะนี่ไงเนี่ยว้าวมีมีปูอัดเยอะเลยเอาไหม
เมื่อกี้หนู
นี่ไงแซนด์วิชปูอัด เอาเลยสองอันเร็ว แซนด์วิชปูอัด
แม่อยู่ไหน
หรือว่าจะเอาแบบนี้ เอาแบบกระเป๋าหรือเอาแบบแหลม
แม่คะอยู่ไหนคะ
โอเค
แม่อยู่ไหน
ไปเดินไปทางนู้นค่ะ เอาอะไรอีกครับ
แม่เอาขนมมา เอาขนม
อย่าเอาของที่ไม่มีประโยชน์นะคะ
แม่อยากเอาอันนี้หนูไม่เคยอ่ะ
ได้อยู่ข้างหน้าตรงนั้นเดินไปที่หกมีไหม
แม่อยากเอาหนูน่ะ
ไหนคะ ได้ค่ะเอามาให้แม่ดูก่อนมันคืออะไร โอ้ยอะไร
เอาไว้อันนี้อ่ะ แม่ว่าอยากเอาด้วยอ่ะ
ไหนดูสิ
เอาหนูเอาไหม
โอ้ยขนมกระดาษไม่เอาไม่เอาไม่มีประโยชน์ลูกมันไม่มีประโยชน์
แม่มันสิบบาทเอง
ไม่เอามันไม่สิบบาทมันก็ไม่มีประโยชน์มันจะติด
แม่อะไรดีอีก แม่อยากเอาอันนี้ แม่อะไรอีกดี